สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจ O-zone นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ จอเป็นตู้บลูทูธพร้อมจอคาราโอเกะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น จอทีวีดิจิตอลนะครับ ใช้ไม่ใช่ระบบ Android นะครับแต่เป็นระบบเรียกว่าสะท้อนหน้าจอหรือฉายภาพจากมือถือขึ้นหน้าจอได้ ครับจะมีเมนูหลัก เมนูหลักนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับนี่อันนี้เอาภาพมือถือขึ้นหน้าจอนะครับเปิดคาราโอเกะ YouTube เลย ฉายขึ้นหน้าจอได้เลยมีบลูทูธมีทีวีดิจิตอลนะครับ ต่อ HDMI ได้ครับต่อเรียกว่าต่อออกจอใหญ่ได้เลยนะครับต่อออกจอใหญ่ได้ นะครับก็มีเครื่องเล่นดูหนังเครื่องฟังเพลงที่เราเปิดเมื่อสักครู่นี้ตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วเครื่องเสียงนี้เป็นดอกขนาด10 นิ้วนะครับ สามารถ เรียกว่าเปิดได้ลั่นเปิดแบบจัดปาร์ตี้ได้เลยครับดังแรงมากนะครับ แล้วก็ มีไมโครโฟน ไร้สายนะครับให้1ชุดนะครับตัวเครื่องเองก็สามารถ เสียบไมค์เพิ่มได้เสียบกีตาร์เพิ่มได้นะครับ ใช้ไฟ12 โวลต์เอาแบตเตอรี่รถยนต์ต่อเพิ่มได้อีกนะครับมีเสาอากาศ เสียบเสาอากาศได้ครับเป็นดูทีวีดิจิตอลได้ครับนี่ไมโครโฟน test ให้ดูครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3เช็คฮัลโหลทดสอบ
ขนาดเครื่องก็กำลังดีนะครับสูงประมาณเมตรกว่านะครับ กว้างก็ประมาณฟุตกว่าๆนะครับก็น้ำหนักก็ไม่หนักมากมากนะครับหนัก10 กว่าโลนะครับก็เรียกว่ากำลัง ยกไปไหนมาไหนได้นะครับ ไมโครโฟนก็ปรับ Echo ได้นะครับ เดี๋ยวเรา จะแนะนำวิธีเชื่อม ภาพขึ้นหน้าจอเล่นคาราโอเกะให้ดูครับสักครู่ครับ วิธีเอาภาพหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นบนหน้าจอใหญ่ ชุดเครื่องเสียงนะครับก็เราสังเกตไอคอนมีหลายหลายอย่างนะครับเราไม่ต้องสนใจเราสนใจไอคอนนี้ครับนี่ครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับมันจะสามารถเลื่อนได้ครับนะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับก็ไปที่เมนูกดแล้วกดโอเคตรงนี้นะครับ ที่จริงๆควบคุมที่รีโมทก็ได้นะครับนี่ครับกดโอเค เนี่ยกดโอเคแล้วรอภาพ รอโหลดภาพที่เป็นหน้าขาวๆนะครับ ครับเรารอภาพหน้าขาวๆขึ้นมาหน้าขาวขึ้นมาทีนี้เราก็มาดูที่เครื่อง แปล
หนูต้องรอให้มันขึ้นก่อน ต้องรอให้มันโหลดก่อนมันถึงขึ้น
อ๋อมาแล้วทีแรกนึกว่าจะไม่มา นี่ครับ ไอมันจะมีถ้าเราเคยเปิดทีวีที่เป็นทีวีดิจิตอลน่ะมันจะขึ้นให้โชว์ให้เราแต่เราไม่สนใจเราสนใจคำนี้ครับ SIMP เนี่ยครับเป็นของเครื่องนี้นะครับ แล้วก็จับคู่นะครับ จับคู่นะครับ ตอนนี้ภาพนี้ครับสะท้อนมันจะสะท้อนมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับเป็นของมือถือนะครับแล้วก็เปิด YouTube ได้เลย อันนี้ครับ นี่ครับก็ร้องเพลงคาราโอเกะได้ดูหนังฟังเพลงได้ครับเร่งเสียง นี่ครับ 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 ยังมีไมค์ไงครับเนี่ยไมค์ก็สามารถร้องเพลงได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3
ก็ร้องเพลงได้แล้วครับอย่างนี้ครับ คาราโอเกะมีใน YouTube เยอะแล้วค้นหา search ได้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับ ก็มีรีโมทนี่ครับรีโมทควบคุมเราไม่ต้องกดตัวนี้ก็ได้กดที่รีโมทนะมีฟังก์ชันเยอะมากครับควบคุมที่รีโมทก็ได้มีที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จก็มีแถมให้นะครับ นี่ครับไฟนี้เปิดปิดได้นะครับ ถ้ามันไฟรบกวนนะครับเราปิดไฟนะครับนี่ครับปิดไฟมันก็ไม่รบกวนสายตาก็ได้ครับนี่ครับถ้าชอบสวยงามก็เปิดไปด้วยนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เอาเพลงเราก็เลื่อนใน YouTube ได้เลยเอาเพลงอะไรก็ตับตาม นะมือถือ สมมติยกตัวอย่างนะครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยก็เหมือนเราเลื่อนตามนะเอาเพลงแล้วก็กดได้เลย ลองตัดเป็นเพลงอื่นลองตัดเพลงอื่น เนี่ย อะไรก็ได้กดมาเพลงนึง นี่ครับ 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 ถ้าเราก็ขยายจอครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ เนี่ย ถ้าเราจะกลับไปหน้าเดิมเราก็กดปุ่มหรือปลดที่นี้ได้เลยครับ นี่ครับกลับมาหน้าเดิมนี่ครับหน้าแรกเราก็เลือกเอาบลูทูธเนี่ยเชื่อมอันนี้ทีวีก็กลับมาหน้าแรกได้เลยครับทุกอย่างกลับมาหน้าแรกถ้าเชื่อมใหม่ก็เข้าตัวนี้ใหม่ครับก็ประมาณนี้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาดูรายละเอียดใต้โพสต์ใต้คลิปวิดีโออีกทีนะครับ คลิปนี้เราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ